ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ วันนี้พบกับปลาสวรรค์ทีวีตอนที่ 29 นะครับ ก็จะมาเสนอวิธีการทำปากกาใช้สำหรับจอทัชสกรีนนะครับ แบบง่ายๆ ไม่เปลืองต้นทุน อุปกรณ์ก็สามารถหาได้ในบ้านเนี่ยแหละครับ แล้วปากกาทัชสกรีนเราไปใช้กับอะไร ก็เอาไปใช้กับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต สมัยนี้ครับ อย่างเครื่องนี้ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่า อย่างแรกก็คือสกอตเทป ก็ไม่ต้องมาเป็นแท่นนี้ก็ได้ <laughs> เอาแบบที่มีเทปก็พอนะครับ กรรไกร ตะเกียบนะครับ หรือไม่จำเป็นต้องตะเกียบก็ได้ เป็นอะไรที่แท่งๆ แบบนี้ก็ได้แบบตะเกียบนะครับ แล้วก็ถุงขนมครับ ถุงขนมนะครับ เป็นอะไรก็ได้ แต่ขอให้ข้างในมันเป็นฟอยล์แบบนี้นะครับ นี่ แบบที่เป็นพลาสติกอย่างเดียวใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะมาทำล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวมดมันจะขึ้น โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับ ขั้นแรกก็คือเอาตะเกียบกับสกอตเทปมานะครับ เอาสกอตเทปพันไปบนหัวตะเกียบนะครับ พันไปเรื่อยๆ ให้มันหัวมันใหญ่ขึ้นมา ต่อมานะครับ ไปเอาถุงขนมมาแล้วตัดนะครับ ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ต่อมาแล้วก็วัดครับ ว่าให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ตัดเป็นรอยบากนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู นี่นะครับ ตัดเป็นอย่างนี้เพื่อที่จะให้มันพับลงไปได้ครับ นี่ โอเค ต่อมาแล้วก็เอาเทปติดครับเทปติดปุ๊บนะครับ มันจะได้อย่างนี้ แล้วก็พับสองอันที่เราตัดเมื่อกี้ลงมาครับ แล้วก็เอาเทปติดอีกทีหนึ่ง พอติดอย่างนี้ได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พับลงมา พับลงมาให้สุดอย่างนี้นะครับ แล้วก็พัน แล้วส่วนไอ้ที่เหลือๆตรงนี้นะครับ ท่านก็พันลงไปกับก้านตะเกียบเลยครับ ให้มันดูดีหน่อย ถ้าเกิดพันไม่ได้แล้วก็ตัดครับ ให้มันเป็นร่อง เพื่อให้มันเข้ารูปกับด้ามตะเกียบ อย่างนี้นะครับ ข้างบนแล้วก็เก็บๆให้มันดีๆ ได้อย่างนี้ เรียบร้อยแล้ว สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาแท็บเล็ตมาลองกันเลย ตัวปากกานะครับเวลาใช้ให้จับตรงด้ามที่เป็นฟอยล์ที่เราทำขึ้นมานะครับ อย่าไปจับตรงตะเกียบอย่างนี้นะครับ มันใช้ไม่ได้ ต้องจับตรงนี้นะครับ ต่อมาเอาแท็บเล็ตมาแล้ว เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ เอาแท็บเล็ตมาครับ อย่างแรกที่จะลองเลยคือ unlock มันครับ น่าเรียบร้อยนะครับ ต่อมาลองไปที่แอปวาดรูปสักตัวหนึ่ง นะครับ มีรอยอะไร มันเร็วเกินนะครับ บวกขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้ปากกาเราก็ใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ จะขีดเส้นจะทำรูปร่างอะไร นะครับ ก็ได้หมดตอนนี้ แม่นกว่ามือบางทีนะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนด้วย นะครับ อย่างนี้ นะครับสำหรับวันนี้ปลาสวรรค์ก็คงต้อง กล่าวคำว่า สวัสดีครับ